สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ part สามของซีรีส์คำศัพท์ HSK สอง ระบบใหม่ ใน part นี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์ชุดสุดท้ายจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง คำ ซึ่งจะรวมกับ part หนึ่ง และ part สอง ครบทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คำ ตามระบบการสอบ HSK ระดับ สอง ใหม่ล่าสุดค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดู part หนึ่ง หรือ part สอง อยากแนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะคะ เพื่อจะได้เรียนรู้อย่างเป็นระบบ และไม่พลาดคำศัพท์ที่สำคัญที่อาจจะออกสอบได้ทุกเมื่อ การสอบ HSK ไม่ใช่แค่การวัดระดับภาษา แต่ยังเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญสำหรับคนที่อยากศึกษาต่อ ทำงาน หรือใช้ภาษาจีนในชีวิตประจำวันอย่างมั่นใจ ดังนั้นการรู้คำศัพท์ครบถ้วน และทบทวนให้แม่นยำ จึงเป็นพื้นฐานสำคัญในการเตรียมตัวสอบค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ
数，
นับ
数字，
ตัวเลข
水平，
ระดับ
顺利，
ราบรื่น
说明，
ชี้แจง อธิบาย
司机，
คนขับรถ
送到，
ส่งถึง
送给，
ส่งให้
算，
คิด คำนวณ
虽然，
ถึงแม้ว่า
随便，
ตามสบาย
随时，
ตามสะดวก ได้ทุกเวลา
所以，
ดังนั้น
所有，
ทั้งหมด ทุกอย่าง
他，
มัน
他们，
พวกมัน
太太，
ภรรยา คุณผู้หญิง
太阳，
ดวงอาทิตย์
态度，
ทัศนคติ
讨论，
อภิปราย สัมนา ถกกัน
套，
ชุด
特别，
พิเศษ
特点，
จุดเด่น
疼，
เจ็บ ปวด
提，
ยก
提出，
เสนอขึ้นมา
提到，
กล่าวถึง
提高，
ยกระดับ เพิ่มขึ้น พัฒนา
提，
คำถาม
体育，
พละ กีฬา
体育场，
สนามกีฬา
体育馆，
โรงยิม
天上，
บนฟ้า สวรรค์
条，
ตัว เส้น สิ่งมีลักษณะยาวๆเช่น แม่น้ำ ขา กางเกง
条件，
ปัจจัย เงื่อนไข
听讲，
ฟังการบรรยาย
听说，
ได้ยินว่า
停，
หยุด จอด
停车，
จอดรถ
停车场，
ลานจอดรถ
挺，
มาก
挺好，
ดีมาก
通，
เข้าใจ ช่ำชอง
通过，
ผ่าน
通知，
ประกาศ แจ้ง
同时，
ในขณะเดียวกัน
同事，
เพื่อนร่วมงาน
同样，
เหมือนกัน
头，
หัว ตัว ลักษณะนาม
头，
ข้าง
头发，
ผม
图片，
รูปภาพ
推，
ผลัก
腿，
ขา
外地，
ต่างจังหวัด
外卖，
เดลิเวอรี่
完，
จบ
完成，
สำเร็จ
完全。
ทั้งหมด ทั้งสิ้น
晚安。
ราตรีสวัสดิ์
晚报。
หนังสือพิมพ์ฉบับเย็น
晚餐。
อาหารเย็น
晚会。
งานเลี้ยงตอนค่ำ
晚。
ชาม
万。
หมื่น
网。
แหตะข่าย เครือข่าย
网球。
เทนนิส
网站。
เว็บไซต์
网。
มุ่งหน้าไปทาง
为。
เพื่อ
为什么？
ทำไม
为。
ท่าน ที่
味道。
รสชาติ กลิ่น
味。
ฮัลโหล รับโทรศัพท์
温度。
อุณหภูมิ
闻。
ดม ได้ยินข่าว
问路。
ถามทาง
问题。
คำถาม ปัญหา
午餐。
อาหารกลางวัน
午睡。
การนอนกลางวัน
西北。
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
西餐。
อาหารตะวันตก
西方。
ทิศตะวันตก
西南。
ทิศตะวันตกเฉียงใต้
西医。
แพทย์แผนปัจจุบัน
习惯。
คุ้นเคย ความคุ้นชิน
洗衣机。
เครื่องซักผ้า
洗澡。
อาบน้ำ
下。
ครั้ง ใช้บอกจำนวน
下雪。
หิมะ
下周。
อาทิตย์หน้า
夏天。
ฤดูร้อน
相同。
เหมือนกัน
相信。
เชื่อ
想。
ดัง
想到。
นึกถึง คิดถึง
想法。
ความคิด
想起。
นึกออก คิดขึ้นมาได้
像。
ไปทาง
相机。
กล้อง
像。
เปรียบเหมือน
小。
เล็ก คำเรียกขาน วางหน้าแส้
小声。
เสียงเบา
小时候。
ตอนเด็ก
小说。
นวนิยาย
小心。
ระมัดระวัง
小组。
กลุ่มเล็กๆ
校园。
บริเวณโรงเรียน
校长。
ผู้อำนวยการโรงเรียน
笑话。
ล้อเล่น หยอก
笑话。
เรื่องตลกขำขัน
鞋。
รองเท้า
心里。
ในใจ
心情。
อารมณ์
心中。
กลางดวงใจ
新闻。
ข่าวสาร
信。
จดหมาย
信号。
สัญญาณ
信息。
ข่าวคราว
信心。
ความเชื่อมั่น
信用卡。
บัตรเครดิต
星星。
ดวงดาว
行动。
การกระทำ
行人。
คนเดินถนน
行为。
พฤติกรรม
姓。
แซ่ นามสกุลคนจีน
姓名。
ชื่อสกุล
休假。
ลาพัก
许多。
มากมาย จำนวนมาก
选。
เลือก
学期。
เทอม
雪。
หิมะ
颜色。
สี
盐。
ตา
眼睛，
ดวงตา
羊，
เลี้ยง
样子，
รูปร่าง
要求，
ข้อเรียกร้อง ความต้องการ
药，
ยา
药店，
ร้านขายยา
药片，
ยาเม็ด
药水，
ยาน้ำ
也许，
อาจจะ
夜，
กลางคืน
夜里，
ในเวลากลางคืน
一部分，
ส่วนหนึ่ง
一定，
แน่นอน
一共，
ทั้งหมด
一会儿，
ครู่หนึ่ง
一路平安，
เดินทางโดยสวัสดิภาพ
一路顺风，
เดินทางโดยราบรื่น
已经，
แล้ว
以后，
หลังจากนี้
以前，
ก่อนหน้านี้
以上，
ข้างต้น ขึ้นไป มากกว่า
以外，
นอกจาก
以为，
นึกว่า
以下，
ลงไป ต่อไปนี้
椅子，
เก้าอี้
一般，
ปกติธรรมดา
一点点，
นิดหน่อย
一生，
ทั้งชีวิต
一直，
ตลอด
意，
ร้อยล้าน
意见，
ความคิดเห็น
意思，
ความหมาย
因为，
เนื่องจาก เพราะว่า
阴，
ครึ้ม
阴天，
วันที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
音节，
พยางค์
音乐，
ดนตรี
音乐会，
งานดนตรี
银行，
ธนาคาร
银行卡，
บัตรธนาคาร
应该。
ควร
英文。
ภาษาอังกฤษ
英语。
ภาษาอังกฤษ
影片。
ภาพยนตร์ คลิปวิดีโอ
影响。
ผลกระทบ
永远。
ตลอดไป
游。
น้ำมัน
游客。
นักท่องเที่ยว
友好。
เป็นมิตร
有空。
มีเวลาว่าง
有人。
มีบางคน
有一点儿。
นิดหน่อย
有意思。
น่าสนใจ
又。
อีก ทั้ง
鱼。
ปลา
语言。
ภาษา
原来。
แต่ไหนแต่ไรมา
原因。
สาเหตุ
院。
ลานบ้าน สวนหน้าบ้าน สถานสาธารณะบางแห่ง
院长。
คณบดี
院子。
ลานบ้าน
愿意。
ยินยอม
月份。
รายเดือน
月亮。
พระจันทร์
月。
ยิ่ง
越来越。
ยิ่งขึ้นทุกที
云。
ก้อนเมฆ
运动。
เล่นกีฬา ออกกำลังกาย
咱。
เรา
咱们。
พวกเรา
脏。
สกปรก
早餐。
อาหารเช้า
早晨。
เช้าตรู่
早就。
ตั้งนานแล้ว
怎么办？
ทำอย่างไร
怎么样？
เป็นอย่างไร
怎样？
เป็นอย่างไร
站。
มีสัดส่วน ยึดครอง
站。
ยืน ลุก ป้าย สถานี
站住。
หยุดและยืนอยู่ตรงนั้น
长。
โต
长大。
เติบโต
找出。
หาออกมา
照顾。
ดูแล
照片。
รูปภาพ
照相。
ถ่ายรูป
这么。
อย่างนี้
这时候，这时。
ตอนนี้
这样。
แบบนี้
真正。
อย่างแท้จริง
正常。
ธรรมดา ปกติ
正好。
พอดี
正确。
ถูกต้อง
正是。
เป็น นี่เอง ที่
直接。
โดยตรง
之。
เพียง
只能。
ได้แต่
只要。
เพียงแต่
只。
กระดาษ
中餐。
อาหารจีน
中级。
ระดับกลาง
中年。
วัยกลางคน
中小学。
ชั้นประถมและมัธยมต้น
中心。
ศูนย์กลาง
中医。
แพทย์แผนจีน
重点。
ประเด็นสำคัญ
重视。
ให้ความสำคัญ
周。
สัปดาห์
周末。
สุดสัปดาห์
周年。
ครบรอบปี
主人。
เจ้าของบ้าน นายจ้าง
主要。
ที่สำคัญ หลัก ส่วนใหญ่
住房。
เช่าห้อง บ้านพักอาศัย
住院。
นอนโรงพยาบาล
装，
ใส่
准确，
ถูกต้องแม่นยำ
自己，
ตัวเอง ตนเอง
自行车，
รถจักรยาน
自由，
เสรี
字典，
พจนานุกรม
走过，
เดินผ่าน
走近，
เดินเข้า
走开，
เดินออกห่างจาก
租，
เช่า
组，
กลุ่ม
组成，
รวมกลุ่มกันเป็น
组长，
หัวหน้ากลุ่ม
嘴，
ปาก
最近，
ในช่วงนี้ ในเวลาอันใกล้
作家，
นักเขียน
作文，
บทความ เรียงความ
作业，
การบ้าน
作用，
วัตถุประสงค์ ผลกระทบ
坐。
ที่นั่ง ลักษณนามของสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆ เช่น ภูเขา สะพาน เป็นต้น
座位，
ที่นั่ง
做到，
ทำสำเร็จตามเป้าหมาย
做法，
วิธีทำ
做饭。
ทำอาหาร
จบลงแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ HSK สอง ระบบใหม่ Part สาม ตอนนี้ทุกคนก็ได้เรียนรู้ครบทั้ง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คำ ตามหลักเกณฑ์การสอบระบบใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญมากในการพัฒนาทักษะภาษาจีนของเราเลยนะคะ ขอแนะนำให้เพื่อนๆย้อนกลับไปทบทวน Part หนึ่งและ Part สอง ซ้ำอีกครั้ง เพื่อความแม่นยำในการจำคำศัพท์ และเตรียมความพร้อมอย่างมั่นใจก่อนลงสนามสอบจริง อย่าลืมนะคะว่าความสำเร็จในการสอบ HSK ไม่ได้อยู่แค่การเรียนครั้งเดียว แต่เกิดจากการทบทวนอย่างสม่ำเสมอ และการใช้คำศัพท์เหล่านี้ในชีวิตจริง ขอบคุณที่เรียนรู้ไปด้วยกันจนจบซีรีส์นี้นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ HSK เหมือนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเนื้อหาภาษาจีนอื่นๆอีกมากมาย สวัสดีค่ะ